ดาวพระเกตุโคจรเข้าสู่ภพเรือนการเงินของชาวมีนในช่วงตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน อยู่ยาวไปจนถึงวันที่ ห้า มกราคมปี หกเก้า ดาวพระเกตุจะบันดาลเรื่องใดกับพ่อแม่พี่น้องชาวมีนไปรับฟังกันได้ หากสนใจเรื่องราวความเชื่อทางโหราศาสตร์ในบริบทผู้ใหญ่ผู้สูงวัย อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนคุณห้าเก้าไว้นะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวมีนคือผู้ที่มีจิตใจดีอ่อนโยนและมักไม่ยึดติดกับโลกวัตถุมากนัก ดาวพระเกตุโคจรเข้าสู่ภพเรือนการเงิน อันหมายถึงเรื่องราวของทรัพย์สิน เงินทองเงินสด ดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทอง ยังโคจรเป็นเกษตราธิบดีหมายถึงความสม่ำเสมอมั่นคงในภพเรือนสุภะ จึงเป็นระยะที่ดวงดาวมากระตุ้นความมั่งคั่งของชาวมีนที่เกิดขึ้นจากการทำความดีและการแสวงหาปัญญาทางธรรม สำหรับในเรื่องแรกเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่าคำพูดจะกลายเป็นแก้วสารพัดนึกที่ทรงพลัง วาจาที่มาจากความเมตตาและสติย่อมนำมาซึ่งความสุขและสันติแก่ผู้ได้ยิน จงใช้คำพูดเพื่อการให้พร มิใช่เพื่อการวิพากษ์วิจารณ์ ดาวพระเกตุซึ่งเป็นดาวแห่งความศักดิ์สิทธิ์โคจรเข้าสถิตในเรื่องราวกระเป๋าเงินของชาวมีน ซึ่งตามปกติแล้วเป็นคนอ่อนโยนแต่ไม่เด็ดขาดในการพูด จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่น่าเชื่อคำพูดของคุณจะมีความศักดิ์สิทธิ์และมีความหมายลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อคุณอวยพรลูกหลานหรือเพื่อนฝูงด้วยความจริงใจจากใจที่ปล่อยวาง คำอวยพรนั้นมักจะเป็นจริงอย่างรวดเร็ว คุณจะกลายเป็นผู้อาวุโสที่ทุกคนอยากได้รับคำอวยพร เพราะทุกคนสัมผัสได้ถึงพลังงานที่บริสุทธิ์ในวาจาของคุณ คุณอาจค้นพบความสามารถในการเป็นนักเล่าเรื่องธรรมะ หรือนักบรรยาย ที่สามารถถ่ายทอดเรื่องราวที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่าย และซาบซึ้งกินใจแต่ผู้คน ความสามารถนี้อาจมาจากพรสวรรค์ที่ถูกปิดบังไว้ การเปลี่ยนแปลงทัศนคติทางการเงิน คำพูดของคุณจะส่งผลต่อการเงินของคนในครอบครัว คุณจะใช้คำพูดที่มีปัญญาในการให้คำแนะนำด้านการเงินแก่ลูกหลาน โดยเน้นที่ความพอเพียงและความยั่งยืน มากกว่าความร่ำรวยอย่างฉาบฉวย หลักธรรมที่เกี่ยวข้องคือเรื่องวจีสังวร หมายถึงการสำรวมวาจา และสัจจะคือความจริง ดาวพระเกตุในเรื่องเงินสอนให้ชาวมีนตระหนักว่าคำพูดที่ออกจากปากคือพลังงานที่สร้างสรรค์หรือทำลายก็ได้ เมื่อเราเลือกที่จะพูดแต่สิ่งที่เป็นความจริงมีประโยชน์ การสร้างความเมตตาให้กับผู้อื่น นั่นคือการฝึกอริยมรรคในชีวิตประจำวัน และทำให้คำพูดของเรามีพุทธานุภาพแฝงอยู่ สำหรับในข้อต่อมา ก่อเกิดการเดินทางไกลเพื่อแสวงหาปัญญา และกลับนำมาซึ่งโชคลาภ การเดินทางทางจิตวิญญาณย่อมนำมาซึ่งสมบัติที่โลกไม่อาจประเมินค่าได้จงใช้ร่างกายนี้เป็นยานพาหนะไปสู่การหลุดพ้น ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงิน ได้ตำแหน่งมั่นคงในภพเรือนความสำเร็จโชคลาภ และยังหมายถึงเรื่องการเดินทาง นี่คือการรวมพลังที่ส่งผลให้ชาวมีน ผู้ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจเรื่องเงินทอง กลับกลายเป็นผู้ที่เด็ดเดี่ยวในการใช้เงินเพื่อสร้างบุญบารมี และแสวงหาความจริง สิ่งที่เหลือเชื่อในระยะนี้คือเงินทองหรือรายได้พิเศษ อาจมาจากช่องทางที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไกล เรื่องราวต่างประเทศ การศึกษาปรัชญาที่ไม่คาดคิด เช่นเงินที่ได้รับจากการเขียนหนังสือธรรมะ การได้รับทุนสนับสนุนเพื่อไปแสวงบุญ หรือการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเชิงธรรมะ หรือบางท่านก็มีเงินแปลกๆเข้ามาโดยที่ไม่มีสาเหตุได้ การใช้เงินเพื่อการให้ ชาวมีนจะรู้สึกอยากใช้เงินที่สะสมมาไปกับการให้ทานหรือทำนุบำรุงศาสนาอย่างจริงจังมากขึ้น การใช้จ่ายเพื่อการบุญนี้จะไม่ใช่แค่การทำตามพิธี แต่เป็นการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดและมั่นคง ที่จะนำมาซึ่งความสุขทางใจที่ยิ่งใหญ่กว่าการที่เราเก็บเงินไว้เฉยๆ ชาวมีนอาจมีแพลนเดินทางแห่งปัญญา คือแผนการเดินทางของคุณจะเปลี่ยนจากไปเที่ยวชมสถานที่สวยงาม เป็นการเดินทางเพื่อไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมในวัดป่าหรือสถานที่สงบ นี่คือการลงทุนที่ให้ผลกำไรเป็นสติปัญญา ซึ่งเป็นโชคลาภที่ยั่งยืน หลักธรรมในระยะนี้ก็คือทานบารมีและปัญญา การที่ดาวการเงินไปมั่นคงอยู่ในเรือนแห่งบุญกุศล สอนให้เราตระหนักว่าเงินทองเป็นเพียงสมบัติชั่วคราว แต่บุญกุศลต่างหากคืออริยทรัพย์ที่ติดตัวเราไปได้ทุกภพทุกชาติ การที่เราใช้ความเด็ดขาดในการทำความดี ก็คือสร้างบารมีให้เต็มเปี่ยม เพื่อการเดินทางครั้งสุดท้ายของชีวิต สำหรับในข้อต่อมา เมื่อความมั่งคั่งถูกเปลี่ยนจากทรัพย์สินเป็นความว่างเปล่า ความโลภคือมารที่ปิดบังความจริง จงปล่อยวางความยึดมั่นในทรัพย์สมบัติ แล้วใจจะพบกับความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริง ดาวพระเกตในภพเรือนการเงิน กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแนวคิดเรื่องความมั่งคั่ง ชาวมีนจะเริ่มเห็นความไม่จีรังของวัตถุและทรัพย์สินที่เคยมีอยู่ การเงินช่วงนี้ก็มาเร็วไปเร็วหรือผันผวนได้ แต่เป็นการผันผวนเพื่อสอนให้เราปล่อยวาง สิ่งที่เหลือเชื่อคุณจะสามารถปล่อยวางทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นการโอนถ่ายมรดก ยกบ้านให้ลูกหลาน ขายของสะสมที่มีราคาแพงเพื่อนำเงินไปทำบุญ คุณจะรู้สึกถึงความเบาสบายใจเมื่อได้สละออกไป นี่คือการที่ดาวพระเกตเข้ามาช่วยตัดความยึดติด ในสิ่งที่ชาวมีนปกติก็ไม่ยึดติดอยู่แล้ว แต่คราวนี้เป็นการตัดแบบเด็ดขาด คุณจะเริ่มรู้สึกว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในบัญชี แต่อยู่ที่ความสามารถในการช่วยเหลือผู้อื่นตามโอกาส การได้ให้ทานช่วยเหลือวัด บริจาคเพื่อการศึกษา ช่วยโรงพยาบาล จะทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตนี้มีค่า อย่างที่เงินทองไม่สามารถซื้อได้ คุณจะเริ่มให้มูลค่ากับสิ่งที่ไม่ใช่วัตถุ เช่นเวลา ความสงบ มิตรภาพ สุขภาพจิต การใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อเจริญสติ จะมีค่ามากกว่าการออกไปหาเงิน นี่คือการเปลี่ยนจากเศรษฐีเงินทอง เป็นเศรษฐีแห่งธรรม สิ่งที่เกี่ยวข้องกับหลักธรรมในระยะนี้คืออนัตตา และอริยทรัพย์เจ็ด ทรัพย์อันประเสริฐ เช่นศรัทธา ศีล ปัญญา ดาวพระเกตในเรือนการเงินสอนให้เราเห็นว่า ทรัพย์สินทั้งโลกเป็นเพียงมายาที่ต้องจากไป การที่เราเปลี่ยนจากการยึดติดทรัพย์สินเป็นการสะสมทรัพย์ภายใน คือการเตรียมตัวเพื่อการเดินทางสู่ความสงบในบั้นปลายชีวิต สำหรับในข้อต่อมาพลังใจที่มั่นคงและเด็ดเดี่ยวในการทำความดี ความเพียรในทางชอบธรรมย่อมไม่สูญเปล่า จงใช้กำลังใจที่เข้มแข็งในวัยนี้สร้างบารมีให้ยิ่งใหญ่ ดาวอังคารคือดาวแห่งพลัง ความกล้าหาญและความเด็ดขาด เมื่อโคจรเป็นเกษตราธิบดีในภพเรือนสุภะ ทำให้ชาวมีนผู้มีลักษณะนุ่มนวลกลายเป็นผู้ที่มีความตั้งมั่นในคุณธรรม อย่างเข้มแข็งและมั่นคงที่สุดในชีวิต ก่อเกิดวินัยในการปฏิบัติธรรม คุณจะเกิดความมุ่งมั่นและมีวินัยในการปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์ นั่งสมาธิ เดินจงกรม คุณจะสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องและมั่นคงโดยไม่ย่อท้อต่อความเหนื่อยล้า ก่อเกิดการเป็นนักบุญที่เด็ดขาด คุณจะกลายเป็นผู้นำบุญที่สามารถตัดสินใจจัดตั้งโครงการสาธารณกุศล เกี่ยวข้องกับการรณรงค์เรื่องการทำความดีอย่างมีประสิทธิภาพ ความนุ่มนวลของคุณจะถูกเสริมด้วยความเด็ดขาดในการทำความดี ทำให้ผู้คนเชื่อมั่นและศรัทธาในการกระทำของคุณ คุณจะใช้ความเด็ดขาดในการวางแผนการเงินที่เหลืออยู่ เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมาย เช่นจัดสรรเงินส่วนหนึ่งไว้ทำบุญอย่างสม่ำเสมอ จัดตั้งกองทุนเพื่อการกุศล ในระยะนี้คำว่าอธิษฐานบารมีความตั้งใจมั่น เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวมีน เพราะการที่ดาวแห่งความแข็งแกร่งมาอยู่ในเรือนแห่งคุณธรรม สอนให้ชาวมีนรู้ว่าความกล้าหาญที่แท้จริงคือความกล้าที่จะทำความดีอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีอุปสรรคทางกายก็ตาม การใช้พลังชีวิตที่เหลือเพื่อบำเพ็ญบุญคือการทำหน้าที่ของมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่สุด และในข้อสุดท้าย ชาวมีนจะเปลี่ยนความกังวลกลายเป็นความเบาสบายในวัยเกษียณ ความสงบภายในคือความสุขที่แท้จริง จงชำระใจให้บริสุทธิ์ แล้วจะไม่มีสิ่งใดในโลกทำให้เราหวาดหวั่นได้อีก ดาวที่อยู่ในภพเรือนการเงิน นอกจากเป็นเรื่องการเงินแล้ว ยังหมายถึงการแบกรับและความหนักอกหนักใจ เมื่อดาวพระเกตเป็นดาวแห่งการหลุดพ้นเข้ามาอยู่ มันจึงหมายถึงการสลายความกังวลที่แบกรับมาตลอดชีวิต ในที่สุดชาวมีนก็จะสามารถปล่อยวางภาระที่เกี่ยวกับเงินทองและครอบครัวได้ การหมดห่วงเรื่องเงินทอง เมื่อถึงวัยนี้คุณจะหมดความกังวลเรื่องเงินทองอย่างสิ้นเชิง ถึงแม้ทรัพย์สินจะไม่มากมายเท่าคนอื่น แต่คุณจะรู้สึกอิ่มเอมและพอเพียงในสิ่งที่ตนมี การเงินจะเพียงพอต่อการใช้จ่ายและทำบุญอย่างน่าอัศจรรย์ คุณจะสามารถปล่อยวางการควบคุมการเงินหรือการตัดสินใจของลูกหลานได้อย่างง่ายดาย คุณจะเข้าใจว่าชีวิตใครชีวิตมัน และหน้าที่ของคุณคือการให้พรและเป็นแบบอย่างที่ดีเท่านั้น การตัดความกังวลนี้คือการปลดปล่อยลูกหลานให้เติบโตอย่างอิสระ สุขภาพจิตที่ดีขึ้นที่มาจากความเบาใจ การปล่อยวางภาระและความกังวลจะส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจอย่างชัดเจน คุณจะรู้สึกสดชื่นแจ่มใสนอนหลับสนิทขึ้น เพราะความหนักอึ้งในใจได้ถูกกำจัดออกไป โดยพลังแห่งการหลุดพ้นของดาวพระเกตุ หลักธรรมที่เกี่ยวข้องในข้อสุดท้ายนี้ก็คือเรื่องวิมุตติ ความหลุดพ้น และอุเบกขาการวางเฉยที่เป็นกลาง ดาวพระเกตุจะสอนชาวมีนว่าชีวิตที่เหลือนี้คือการเดินทางไปสู่ความว่างเปล่าที่เบาสบาย เมื่อเรายอมรับว่าเราไม่สามารถแบกรับทุกสิ่งได้ จงใช้สติปล่อยวางความกังวลที่เกี่ยวกับทรัพย์สินและชีวิตของคนอื่น นั่นคือการเข้าถึงความสงบสุขที่แท้จริง จะทำให้ชาวมีนอายุยืนและมีความสุขในบั้นปลาย เรื่องราวเหล่านี้เป็นแนวโน้มที่ตีความจากดวงดาว จะดีมากดีน้อยอย่างไร ขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นชะตาบุญภาวาสนาส่งที่ทำมาในอดีต ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องชาวมีน ค้นพบความสุขความปล่อยวาง มีโชคลาภทางการเงิน มีกินมีใช้ไม่ขาด และมีความสงบสุขในวัยบั้นปลาย กลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ